ไวพจน์เพชรสุพรรณเจ้าของฉายาราชาเพลงแหล่เป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังระดับตำนานของเมืองไทยคร่ำวอดอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานกว่า 53 ปีมีบทเพลงฮิตติดหูมากมายโดยมีผลงานบันทึกแผ่นเสียงมากที่สุดถึงประมาณ 2,000 เพลงอาทิไวพจน์ลาบวชหนุ่มนารอนางสารวันรำวงแตงเถาตายพระรถเมรีพันท้ายนรสิงห์และพระลอตามไก่ ไวพจน์เพชรสุพรรณชื่อเดิมคือพานสกุลนีเริ่มหัดร้องเพลงอีแซวเพลงพื้นบ้านของจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่อายุเพียง2 ขวบจากนั้นได้หัดร้องลิเกกับคณะลิเกประทีปแสงกระจ่างเมื่ออายุ 16 ปีก่อนจะเดินสายประกวดร้องเพลงลูกทุ่งและได้รับการชักชวนจากชัยชนะบุญโชติเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งและตั้งชื่อให้ใหม่ว่าไวพจน์เพชรสุพรรณจากนั้นไวพจน์ได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของครูสำเนียงม่วงทองนักแต่งเพลงชื่อดังเจ้าของวงดนตรีรวมดาวกระจายในฐานะนักร้องนำและประสบความสำเร็จกับบทเพลงให้พี่บวชเสียก่อนแบ่งสมบัติและ 21 มิถุนาขอลาบวช
21 มิถุนาที่ผมลาครั้งก่อนแต่ที่บวชแน่นอน
นอกจากนั้นยังมีความเชี่ยวชาญด้านเพลงพื้นเมืองภาคกลางชนิดหาตัวจับได้ยากและได้สร้างผลงานเพลงประเภทนี้ออกมามากกว่าศิลปินเพลงพื้นบ้านคนใด และยังมีความสามารถด้านการแต่งเพลงให้กับนักร้องหลายคนอาทิขวัญจิตศรีประจันเพชรโพธารามรวมทั้งยังได้ชื่อว่าเป็นผู้สร้างราชินีลูกทุ่งคนที่สองคือพุ่มพวงดวงจันทร์ขึ้นมาประดับวงการเพลงเมืองไทยด้วยตลอดจนได้รับการยกย่องเป็นหมอทำขวัญอันดับหนึ่งของเมืองไทยด้วยและเกียรติยศสูงสุดในชีวิตคือได้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งประจำปีพุทธศักราช 2540 ไวพจน์เพชรสุพรรณยังมีผลงานการแสดงมากมายอาทิภาพยนตร์เรื่องไทยน้อยสารวันฝนเหนือมนต์เพลงลูกทุ่งเทพเจ้าบ้านบางปูนมนต์เพลงลูกทุ่ง FM และเหลือแหล่เป็นต้น ในช่วงบั้นปลายชีวิตไวพจน์เพชรสุพรรณยังคงทำเพลงและรับเชิญในรายการต่างๆบ้างกระทั่งล้มป่วยและเสียชีวิตในที่สุด